สวัสดีครับป๋าโกสุริโยบานทาครับพี่น้องครับ อัปเดตสถานการณ์ตอนนี้ครับบ่าย 2:30ครับพี่น้องครับ ทีมบ่หลับบ่นอนครับ เริ่มการติดตั้งเวทีแล้วครับ ครับ ที่โรงเรียนนะครับ สถานที่ทำการแสดงเฮาครับ อยู่โรงเรียนครับ ขอว่างเฮามาเลยครับ บ้านเราน้อยเนาะพี่น้องนะโรงเรียนบ้านเราน้อยครับ งานวันนี้จัดอยู่ที่โรงเรียนครับ ส่วนวัดอยู่ตรงนู้นครับหันหน้าไปทางวัดแล้วครับ งานนี้ครับบัตรละคา100 บาทครับเมื่อแรงครับ มาม่วนนำกันพี่น้องครับ บรรยากาศตอนนี้แดดแน่ครับครึ้มแน่ครับครึ้มหมายถึงว่ามีเมฆมาบังแดดมาบังดวงอาทิตย์ครับผ่อนคลายอากาศสิได้หายร้อนเนาะพี่น้องเนาะครับ ตอนนี้ทีมงานก็เริ่มติดตั้งเวทีสำหรับรถบ้านเฮาจอดอยู่ด้านหลังเด้อพี่น้องครับ นี่ครับ เริ่มต้นตั้งแต่รถป๋ารัดครับ รถเติมแต่รถป๋ารัดนะครับแล้วก็รถป๋าโก้ครับ รถแม่ลำไยครับพี่น้องครับแล้วก็รถอาจารย์นักดนตรีนี่ครับ อยู่ด้านหลังคือบล็อกด้านหลังไว้เลยครับ ต่อมาก็จะเป็นเต็นท์ศิลปินเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เราได้พื้นที่ความกว้างพอสมควรครับ ด้านกว้างพอสมควรนะครับก็ถือว่าอยู่ได้ไม่ค่อยคับเท่าไหร่ครับพี่น้องครับนี่ครับ นี่ครับกว้างอยู่ครับรถไปหารถครัวครับ อันนี้รถ costume ครับ costume อยู่ด้านขวาครับรถล่างอยู่ด้านซ้ายนี่ครับล่างสองคันครับ ตอนนี้รถเครื่องปั่นก็ยังไม่ทันที่เข้ามาด้านหลังเวทีครับยังจอด standby อยู่ แต่ว่า โอ้ หมดไปนั่งอยู่ไสยืนอยู่ไสก็คือที่มันมีแต่มดแดงไฟเลยเนาะก้อยจนกัดจนแดงจนคันปวดแสบปวดร้อนขอโทษหลายๆครับพี่น้องเนาะตาบ่ค่อยเห็นอยู่ละหมดควายหมดก็ได้เนาะหมดคือหลายเลยโอ้โทษหลายๆเลยพี่น้องเลยเนาะผมก็ซื้อหมดขั้นไฟอีหลีพี่น้อง กัดปุ๊บนี่เป็นตุ่มเป็นหนองขึ้นมาทันทีเลย จักหน่อยบ่าย 3นี่ก็จะมีรถแห่รถแห่ครับ แห่ผ้าป่าครับ งานนี้คณะกรรมการบอกแล้วว่าคนภายในหมู่บ้านดูฟรีครับ ผมก็เข้าใจว่าน่าจะมีการเก็บครอบครัวละบ่หรือเปล่า คือเขามีการเก็บค่าทำบุญมาแล้วครอบครัวละ หรือว่าเป็นสวัสดิการ อันนี้ข้อมูลบ่ชัดเจนครับ อันนี้เป็นการคาดคะเนของผมครับ คาดคะเนของผม บางบ้านมันก็สิจั่งซี้แหละครับผม ครอบครัวละ 2,000 ครอบครัวละ 1,500 ครับ มีจักหลังคาก็เก็บกันมาครับ แชร์เพื่อเป็นการครับ สนับสนุนครับ วัดในการจะจัดงาน เหลือนั้นเนาะพี่น้องเนาะ หักค่าใช้จ่ายจากหมอลำแหน่ กับเงินผ้าป่าแหน่ เงินเก็บค่าบัตรผ่านประตูนะครับ เพิ่นก็เลยบ่ซีเรียสในเรื่องราคาบัตรละ 100 บาทนะ ตามที่ผมเข้าใจนะครับ คือผิดประการใดต้องขอโทษขออภัยครับ ตอนนี้ทีมบ่หลับบ่นอนเฮาเริ่มครับ ขึ้นแผงข้างแล้วครับพี่น้อง ขึ้นแผงข้างครับ ขึ้นแผงหน้าครับ พอเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็จะ ตอนนี้อีกทีมหนึ่งกำลังตั้งแผงหลังแล้วครับ ตอนนี้ครับ ทีมไปดีเริ่มต้นอยู่ที่บ่าย 2 ผมเบิ่งนะครับ ตอนนี้บ่าย 2 ครึ่งแล้วครับผม เอา บ่าย 2 บ่าย 2 ครึ่ง บ่าย 3 โครงสร้างจบครับพี่น้องครับ บ่เกินบ่าย 3 ครึ่งโครงสร้างจบ นอกนั้นก็จะเป็นฟอหน้าเนาะ ฟอหน้าเข้ามาพร้อมฉากครับ พร้อมฉากพวกประดับนี่แหละครับผม เข้ามาแล้วพร้อมครับ จากนั้นก็ตามที่ผมสังเกตเบิ่งก็ประมาณสัก 5 โมงเย็นเนาะ แดดลมๆ แน่ก็ทีมไฟก็เริ่มเข้าแล้วครับผม ทีมไฟเข้าแป๊บเดียวบ่ถึงชั่วโมงครับ 5 โมง 6 โมง 5 โมงกว่าๆ นี่ก็จะเริ่มทดสอบแล้วครับ จอ LED แล้วครับ เดี๋ยวอัปเดตสถานการณ์ให้ FC ได้เบิ่งครับ ได้ฮู้กันครับ ช่วงนี้ปลายฤดูแล้วพี่น้องครับ เดือนพฤษภาครับ ปิดวงมิถุนาเนาะพี่น้องเนาะ ปิดวงมิถุนาครับผม ก็ตามโปรแกรมงานก็เหลืออีกครับ บ่น่าเกิน 30 กว่างานถึง 40 งานครับ ประมาณนี้ครับผม เดือนนี้ก็วันว่างเยอะครับ เดือนนี้น่าจะได้ 20 กว่างานครับ 20 กว่า ก็บ่น่าจะเกิน 40 งานแล้วครับ 30 กว่าๆ 40 งานก็น่าจะหมดฤดูกาลแล้วครับ นอกนั้นก็จะเป็นการพักวงไปอีก 3 เดือนเพื่อซ้อมเนาะ ซ้อมโชว์ใหม่ ซ้อมหมอลำใหม่ครับ รับสมัครศิลปินครับ เก่าไปใหม่มาครับ เป็นวัฏจักรของหมอลำนะครับผม บ่ว่าคณะใดล่ะครับผม เปลี่ยนสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้ามาครับ นี่ครับ รถพ่อใหญ่โก ป๋าโก สุริโย ปะทา จอดนี่ครับ นี่เวทีอยู่นี่แหละครับ หลังกระแทกฝากันละมื้อนี้ครับผม เอ้า จอดจาดฟาดบึนครับ ผู้ใดอยู่ใกล้มาให้กำลังใจกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับ ปะทะกับอีสานนครศรีครับ ห่างกันประมาณ 10 กิโล 10 กว่าน้อยๆ ครับพี่น้อง วิวาวายุกุดน้ำใสครับพี่น้องครับ เอา ฮักไผ ชอบไผ คณะใดก็ไปให้กำลังใจกันครับพี่น้องครับ พ่อพันธุ์ว่ากันครับ เที่ยวก่อนเบิ่งอีสานแล้ว เที่ยวนี้มาเบิ่งสาวน้อย เที่ยวนี้เบิ่งสาวน้อยแล้ว เที่ยวหน้าไปเบิ่งอีสาน พ่อพันธุ์ว่ากันแหละครับ ศิลปินครับ หมอลำทุกคณะครับ ฮักกันแพงกันครับ สนับสนุนให้อยู่ได้ ท่านพี่น้องบ่สนับสนุนหมอลำก็อยู่บ่ได้ บ่จักสิไปเล่นให้ผู้ใดเบิ่ง บ่จักสิได้เงินจากไสมาทำวง บ่จักสิได้เงินจากไสมาเติมน้ำมันรถแล่นให้พี่น้อง ไปหาพี่น้องเนาะ พี่น้องเนาะ ครับ ปลายดีเพิ่นเว้าหยัง ยางระเบิด เอาพี่น้องครับ อัปเดตสถานการณ์ครับ ตอนบ่าย 2 กว่าๆ เกือบบ่าย 3 ครับ ทีมงานบ่หลับบ่นอน ป๋าเอ็ดดี้ครับ กำลังขึ้นเวทีแล้วครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ ขอบคุณทุกการเบิ่งแยงครับพี่น้องนะ คลิปนี้ฝากไปส่ำนี้ก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับ ขอได้รับความขอบคุณจากป๋าโก สุริโย บ้านท่าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ